ของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็มาทุกคน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมา ชอบมาโรงเรียน
น้องไอกินอะไรคะ
กินปาท่องโก๋
กินปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ ไปโรงเรียน กินน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ ซาลาเปาพี่น้อง เพิ่นเอาจุ่มน้ำเต้าหู้ กินก่อนไปโรงเรียน ก้มนำเด้อ มันสิถืกเสื้อ แซ่บบ่ บอกป้าลุงแหน่ แซ่บบ่
อยากกินน้ำ
อยากกินน้ำ เดี๋ยวลุงเอาให้ กินก่อน เอิ้นป้าลุงกินนำแหน่ติ
บ่ให้ป้าลุงกินนำดอก
เป็นหยังล่ะ เป็นหยังคือบ่ให้ป้าลุงกินนำ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ เช้าวันอังคาร เช้าวันอังคารเนาะ น้องไอจะไปโรงเรียนเมื่อวันหยุดชดเชยวันจันทร์ เสียงหยังเกาะ
เสียงเครื่องบิน
เสียงเครื่องบิน
เอ้ย มันก็จับ
เช็ดปากออกนำ เอาทิชชู่เช็ดปากออก เช็ดดีๆ
ยังอ่ะ
เสียงเครื่องบินไปกรุงเทพฯ นะ ย้านบ่ เสียงเครื่องบินไปกรุงเทพฯ ก้มลง เออ บ่อยากกินข้าว ลุงไปซื้อน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋มาจากตลาดมาเช้า ตลาดคนก็ขายของหลายหลายมาเช้านะ น้องไอก็บ่ตื่น ลุงบ่ได้พาไปนำ
อยากกินน้ำ
เย็น ฮ้องเพลงให้ป้าลุงฟังแหน่ โรงเรียนของเราน่าอยู่
ปูแป้ง
โรงเรียนของเราน่าอยู่
กูใจเจ้ากู
เด็ก
ต่อหาคุณครู
เออ บ่โทรดอก สิไปโรงเรียนอยู่ อ่ะ เปื้อนเบิดเหรอ
อร่อย
ผู้ใดก็
ได้อยู่ได้เนี่ยจ้ะ
ก็อยู่เฮือนลาวพู้นแหล้ว เอาข้าวใส่ปากนำ
จ้า เข็มมันเกี่ยว
เอิ้นป้าลุงกินนำแหน่ติ เอา คือสิว่าจั่งซั้น อย่าไปจับดัง
อันก็ที่จุงมาเนี่ย
เอาข้าวใส่น้ำเอาข้าวใส่ปากน้ำ แม่ก็พอโทรมาเนาะ น้องไอกินข้าวกันเด้อเนาะ
อันนี้ไปจี
ย่างไปเสียแล้ว หยิบใส่เทละคำ เก่งแฮง
กาไปอยาก
บ่ไปรับหรอก แซ่บปะ เก่งแฮง
กินปลาท่องโก กินน้ำเต้าหู้ กินข้าว กินข้าว
อาพี่มันไปเจอ
พี่มันไปโรงเรียนแล้ว น้อยชนะไปโรงเรียนเนี่ย
กินข้าวอยู่
มันไปจ้างเลยอ่ะ พี่มันไปจ้างเลยอ่ะ
เออไปโรงเรียนแล้วเนาะ
มันไปเลยมันไปจ้างมัน
มันใช่ปะ
ผู้ใดไปส่งพี่พิมพ์ พอตินไปส่งพี่พิมพ์
ขึ้นรถไปส่งมันด้วย ไปนะผู้ใดที่ไปส่งไปโรงเรียน
ข้าวใส่น้ำ
เก่งมาก
ฟังก็บอกผู้ใดอาบน้ำให้
แซ่บปะ
อร่อยไหมคะ
น่ารู้อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ พูด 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 เก่งมาก
ไปโรงเรียน สวัสดีสวยๆก้มหัวด้วย น้องไอจะไปโรงเรียนแล้วค่ะ ไปยัง ไปเอารองเท้าก่อน สวัสดีค่ะก้มหัวสวยๆที่หรอ เออ ไปถอดรองเท้า สวัสดีครับพี่น้องมา สุภูสุคนครับพอก็ช่องThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง มาตะ ส่งน้องไอแล้วเนาะ ก็ มาแต่งกินจริงๆอ่ะแต่งไอ้ ตำป่นไว้ให้แม่แล้วล่ะ ตำป่นปลาดุกหน้าเนาะ อันนี้สีมา นึ่งกอยครับพี่น้อง เขาเจ้าซื้อนำเขาเจ้า อีแม่ซื้อนำเขาเจ้า มันบ่ค่อยเป็นตอนปานใดดอก อันหนึ่งเขาเจ้าเอามาแต่ยโส เอามาต้อนอยู่ไสบุนี่ แต่ว่าสินึ่งอันนี้ให้มันเบิด เมื่อวานลาวนึ่งสู่ผู้เฒ่ากินเนาะ เขาเจ้าก็ยังๆ อยู่ครับพี่น้อง <laughs> ไอ้นี่ลาวซื้อเอานำคนอยู่ท้ายบ้าน เขาเจ้าว่า อันเดี๋ยวข้อยนึ่งกินก่อน เขาเจ้าเฮ็ดขายเนาะ คันข้อยยังข้อยจั่งสิเอาไปขายให้เจ้า เพิ่นว่า <laughs> กอยเป็นอิหยังที่ผมมักเนาะพี่น้อง ขูดใส่บักพร้าว นึ่งใส่กล้วย แล้วก็เอามาขยำใส่บักพร้าว แล้วก็มาอันนี้เนาะ อิหยังเกาะเขาเอิ้น มาขยำใส่ครกกับน้ำตาลกับเกลือจักหน่อยนะครับ ให้มันตัดรส สินึ่งเอาใบตองฮองครับ ตั้งหม้อ เฮาล้างหลายน้ำนะ ผมล้างสามน้ำครับ สี่น้ำ ไข่ขึ้นนี่ได้หลายเด้อพี่น้อง นะ เฮาก็สิปอกกล้วยนึ่งนำนะครับ เฮาเอาไปนึ่งไว้จักคราวนะครับ นี่ เอาไปนึ่งไว้แล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้มันสุกจักหน่อย เฮาสิเอากล้วยไปใส่นะครับ กล้วยไปนึ่งใส่กันเนาะ มันสิเหนียวเข้ากันเด้พี่น้อง สิเฮ็ดไอ้แกงเผ็ดกินกับข้าวปุ้นนำพี่น้อง คิดอยากแกงเผ็ดไก่นี่ล่ะ ไปตลาดไปซื้อบักเขือมาเช้านี่กับข้าวปุ้น พอดีมีไก่อยู่ในตู้เย็นอยู่ แล้วก็ไปซื้อตีนไก่กับอันนั้นล่ะ กับตับไก่ เอาไว้สแกงใส่กันเนาะ ตลาดก็คนหลายหลายครับมื้อเช้า บ่ได้ลงคลิปเมื่อวานครับ จักสิลงหยัง นึ่งใส่จักสี่หน่วยก็พอครับ พอขยำกินแซ่บ เดี๋ยวสิฟักไก่เตรียมเครื่องก่อนครับพี่น้อง แล้วก็สิอันนี้เนาะ พี่น้อง อันนี้ม้วนหนึ่ง มันกินได้หรอบ่นี่ คืองามแท้ครับม้วนนี้ ตอนงามงาม ลองเอาไปนึ่งใส่กันเบิ่งจักหน่อยกันนะ บักพร้าวน้ำหอม มันก็เลยหน่วยน้อยครับ น้ำมันหวานหวาน ผมซิมหน่วยหนึ่งเมื่อวาน สมชื่อบักพร้าวน้ำหอมอยู่ครับ ทั้งหอมทั้งหวาน แต่ว่าโทษทีนะครับ เนื้อเต็มครับ สิเอามือ เขาเอิ้นหยังก่อนล่ะ มือลิงครับ มือลิงมาขูด เป็นขูดบักพร้าวแก่ใส่บักพร้าว เขาเอิ้นบักพร้าวทึนทึกเนาะ หรือว่าบักพร้าวห้าว บ่ทันได้เป็นบักพร้าวแห้งคัก เปลือกมันสีเขียวอยู่นะครับ มันเป็นบักพร้าวแก่ ขูดค่อยๆ ครับ ให้มันเป็นฝอยๆ แล้วเอากอยมาขยำเนาะ บ่ต้องลงน้ำหนักมือแฮงครับ เฮ็ดสู่ผู้เฒ่าอยู่นำผู้นี้กินนำ มื้อนี้บ่ได้สีข้าว มีข้าวอยู่สองสามสอบ ให้พ่อลาวสี จะมาถ่ายคลิปนั่นล่ะพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง หกแน่ เพราะว่าผมสิเฮ็ดแนวกินนะครับ ถ้าผมลงคลิปแสดงว่าผมยังยังอยู่เด้อพี่น้อง ถ้าผมบ่ได้ลงคลิปนี่แสดงว่า <laughs> ตุเยไปแล้ว นี่พี่น้อง เฮานึ่งกล้วยใส่นำ เฮาสิเฮ็ดกล้วยเป็นตอนพอคำ มันก็สิเหนียวใส่กันเนาะพี่น้อง คนทีละครึ่งบ่ ย้านกินบ่เบิดนะ เดี๋ยวสิคนใส่ชาม แบบเป็นตอนก็น่ากินแล้วเนาะพี่น้อง กอยมันสิมีกอยข้าวเจ้า กอยข้าวเหนียวบ่ ผมก็บ่แน่ใจคือกันพี่น้อง เอาบักพร้าวใส่ครับ เกลือเหยาะใส่นิดหน่อยครับ ผู้มักหวานน้อยหวานมากก็ตามใจนะครับ จะคน คนตอนมันฮ้อนๆ น้ำตาลจั่งสิละลาย คนไทยมันเอาไปขายข้าวเหนียวกอยเนาะ คนภาคกลาง คนไทยอะเนาะ เว้าคือเจ้าของเป็นคนทางอื่นนี่เนาะ คนภาคกลาง คนอีสานสิเอิ้นคนไทย คนภาคกลางว่าคนไทย แผ่นใหญ่กรอบอยู่พี่น้อง หวานๆ นัวๆ จักหน่อย มันเป็นแผ่นเนี่ย กรอบเหนียว ถ้าพี่น้องได้เห็นคลิปนี้แสดงว่าผมยังยังอยู่เนาะ <laughs> กินแข้งเขาเลยพี่น้องอิ่ม กล้วย เฮ็ดงานกินต่อครับ มาพี่น้อง มาแกงบักเขือใส่ไก่กันครับ แกงเผ็ดเนาะ เครื่องก็เตรียมเรียบร้อยนะครับ ผักก็เรียบร้อย เครื่องปรุงเรียบร้อยครับ ใส่ก็เป็นกะทิกล่องครับ อันนี้เราสิใส่ตีนไก่ เข้าไก่นำครับ ใส่เลือด ใส่ตับ ครบชุดนะครับ อันนี้ก็ผักโหระพา ใบมะกรูด แล้วก็บักพริกซอยนะครับ ใส่เครื่องแกงเนาะมื้อนี้ เครื่องแกงสำเร็จครับ เมนูนี้ผมเฮ็ดให้เบิ่งสองเทื่อแล้วเนาะ เทื่อสองเทื่อนี่ก็บ่หนีจากเก่าดอกครับพี่น้อง ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่กะทิไปผัดกับเครื่องแกงเนาะ บ่มีหยังยาก ใส่กระทะใหม่ เครื่องแกงก็เครื่องแกงสำเร็จของตลาดล่ะพี่น้อง เป็นยี่ห้อนี้ครับ บ่ได้สปอนดอก เราก็สิใส่แบบเข้มข้นเลยเนาะพี่น้อง จั่งค่อยสิใส่หม้อเนาะครับ ผัดเครื่องแกงกับกะทิ มันแตกมัน ผมสิเบรกสีเครื่องแกงด้วยอันนี้นะครับ ด้วยพริกแกงใต้ พริกแกงคั่วกลิ้ง จักหน่อยครับ เพิ่มความเผ็ดนำ ประเดิมกระทะใหม่ ค่อนข้างสิฮ้อนเร็ว เพราะว่ามันบ่หนาแฮงครับ ผัดเครื่องแกงหอมแล้วใส่ไก่ลงไปครับ ใส่ไก่ลงไปผัดก่อน กระทะนะครับ เพิ่มมาไฟมันแฮงนำนะครับ แล้วก็ปรุงเลยครับพี่น้องใส่ซอสหอย เฮ้ยขึ้นหลายครับ แล้วก็ใส่รสดีซีอิ๊วขาวเบิดพี่น้อง ใส่ตามมีนะ ฝาทิ้งไว้จักคราวแล้วเราสิใส่น้ำเปล่าเนาะครับ กระทะไหม้ไวครับ ใบมะกรูดใส่ด้วย เปลี่ยนหม้อพี่น้อง เปลี่ยนเป็นหม้อเนาะ เราก็เติมน้ำลงไป เราก็สิใส่ คอไก่กับตีนไก่ครับ ลงไปเลย เลือดเอาไว้ใส่บาดสุดท้ายเนาะ ลงไปอีก เหลือไว้จะโรยหน้าตอนสุดท้ายนำครับ นี่เนาะ หม้อเดือดแล้วใส่บักเขือเนาะพี่น้อง คันใส่บักเขือตอนหม้อบ่เดือดมันสิดำครับ บักเขือผิวมันสิดำ ใส่ใบมะกรูดอีกนะครับ ใส่บักพริก แต่งอันสี บาดสิปรุงเราจั่งใส่อีกครึ่งหนึ่ง พริกใส่เพิ่มความเผ็ด ตับลงไปเลยครับ ตับอวบๆใหญ่ๆครับ คนหลายบ่ได้เด้อบาดนี้ครับ เราสิเติมกะทิลงไปเลยนะ ให้มันเดือดทีเดียวนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ ท่าแต่มันเดือดครับ จะมาปรุงกันนะครับ ใส่น้ำปลาช้อนหนึ่ง น้ำตาลช้อนหนึ่งครับ แล้วก็สิปรุงด้วยเนาะ เพราะว่าบักเขือมันสิสุก มันสิเละ ใส่พริกแดงส่วนที่เหลือครับ น่ากินมากครับพี่น้อง Red Curry แกงแดงนะครับ เดี๋ยวชิมก่อนครับ อ่อนนัวครับ ขอน้ำตาลอีกนิดหนึ่ง เรียบร้อยครับ พอละ มะเขือเฮาสิสุกโพด ใส่ใบโหลงไปครับ ใบโหระพา หอมตลบอบอวน พี่น้องนะ โอเคครับพี่น้อง มาชิมครับพี่น้อง ราดข้าวปุ้นครับ ร้อนๆ ข้าวปุ้นของมักครับ แซ่บพี่น้อง คิดอยากมันจั่งสิกินได้กินแซ่บ ไปซื้อเขาก็ได้น้อยน้อยหนึ่ง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้สิได้ไว้ส่ำนี้เนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปยาวแฮงคลิปนี้ ตำนั่งกินก็2-3 นาที เลยครับ